ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการคิดคำนวณนะครับ บวกสูตรตัวเลขนะครับเด็ดๆแม่นๆนะครับมาฝาก เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับแนวทางนะครับหวยฮานอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำวันเสาร์นะครับที่ยี่สิบสองกรกฎาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับกับเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับกับเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดนะครับเน้นรูดสามกับสี่นะครับเพื่อความชัวร์นะครับสำหรับสามก็จะมีศูนย์ สามนะครับ สาม หนึ่งนะครับแล้วก็ สาม สอง นะครับ อ่าปากกาก็บอก สาม สอง สาม ห้านะครับสำหรับเด่นสามนะครับสำหรับสี่ก็จะมีศูนย์ สี่นะครับ สี่ หนึ่ง สี่ สามแล้วก็สี่ เก้านะครับสำหรับสามตัวเด่นก็จะมีห้า สาม สี่นะครับ อ่า ห้า เก้า เก้า ห้า สี่นะครับ แปด สาม สอง ห้า แปด สาม สาม แปด สี่นะครับสำหรับเบิ้ลก็จะกันให้สี่คู่นะครับเมื่อวานก็เข้าเก้าเก้านะครับสำหรับเบิ้ลก็จะมีสาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้าแล้วก็เก้าเก้านะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำนะครับ วันเสาร์นะครับที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตาม สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กาดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ